แล้วเป็นไงครับน้องบอสเข้าตรงไหน
อ่า
ความรู้สึก
ความรู้สึกของน้องบอสเป็นไงเรา
ได้มาเยี่ยมโรงงานการผลิต
ได้มาผลิตที่นี่นะครับได้มาเยี่ยมโรงงานที่นี่เป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็จากที่หมายถึงตั้งแต่เราเจอกันวันแรกใช่ไหมครับก็คือว่าเรื่องเขาเรียกว่าknowledge หรือว่าพวกความรู้ที่เราได้รับจากพี่นาวินต้าหรือว่าพี่น้ำหวานเนี่ยตอนแรกก็คือ น่าเชื่อถือแต่ทีเนี้ยเราได้มาดูในโรงงานผลิตจริงโรงงานที่ผลิตของ
อืม
Candy Wing จริงๆอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นไปอีกแล้วก็คนดูก็มั่นใจได้เลยว่าแบบว่ามันมีมาตรฐานโลกไม่ใช่แค่ว่าเราตำในครกไม่ใช่ อันนี้คือมี supply chain คือทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอเมริกาออสเตรเลียคองโกหรือว่าจะเป็นอินเดีย
มาจากทั่วโลกนะ
ใช่แล้วก็รายการผลิตเมื่อกี้ที่เราไปดูก็จะมีพวกเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็เรียกว่า
อืม
พอเราได้เห็นมันก็จะตรวจสอบได้ง่ายแล้วก็ เรียกว่าไม่แบบมาตรฐานไม่หลุดใช่มันก็จะคงมาตรฐานได้ใช่ครับ
อืมอืม จริง